เว้าสูงขยี้ใจ คริสหอวังนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นสุดแซ่บ จัดเป็นสาวสวยที่มีรูปร่างเป๊ะปังหุ่นเซ็กซี่ไม่แพ้ใครสำหรับนักแสดงสาวคริสหอวัง เพราะหากเธอจัดทริปไปเที่ยวทะเลทีไรก็มักจะมีคอนเทนต์ชุดว่ายน้ำกับลีลาแซ่บๆมาเรียกยอดไลค์จากแฟนๆได้ไม่หยุด ล่าสุดสาวคริสทำไอจีไฟลุกอีกแล้ว เมื่อเจ้าตัวหยิบชุดว่ายน้ำวันพีชสีเขียวเหนี่ยวใจท่อนล่างเว้าสูงมาก มาเดินเล่นริมชายหาด เผยให้เห็นความอึมรวมไปถึงหุ่น เอล เอส สุดปัง เรียวขาสวยๆ พร้อมทั้งโพสท่ายั่วๆสุดแซ่บแต่ละท่าโพสบอกเลยว่าเผ็ดมากๆงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตแวะมาคอมเมนต์ส่งอีโมจิไฟลุกให้กับความสวยแซ่บของสาวคริสอย่างถล่มทลายเลยจ้า